สวัสดีจ้า ป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า วันนี้เรามาทำหมวก ลายสตรอเบอรี่นะคะ หมวก สำหรับทำขายนะ อันนี้ใช้3เส้นถัก ส่วนตรงนี้ใช้2เส้นถักนะคะ ป้าก็จะใช้ไหมแบบของป้าเนี่ยนะ เป็นไหม2พายเส้นเล็กนะคะ ตามจริงมันเป็น3พายนั่นแหละ ฟันกันเป็น3พายแต่ขนาดเส้นมันเนี่ยเห็นไหมคะ2เส้นมันจะเท่ากับไหม4พายนะ อันนี้คือเข็มเบอร์5/0เอามาตักแล้วมันจะเต็มพอดี ถ้าเรามีไหมกลุ่มอยู่ที่บ้านก็ใช้ได้เลยค่ะ ก็ส่วนนี้ก็จะใช้2เส้น ตรงส่วนนี้ใช้เส้นเดียว ถ้าเป็นไหม4พายนะ อุปกรณ์เราก็จะมี เราจะเริ่มต้นจากแคปก่อนนะคะ แคปก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้ อันนี้มาจากไหนก็มาจากขวดนม ป้าเคยทำคลิปให้ดูหลายทีแล้วนะ มันก็จะมีลองไปหาดูนะคะ มันจะมี ที่เป็นลายสตรอเบอรี่แบบนี้ แต่เป็นคนละลาย อันนั้นเป็นลายสำหรับ ทำใส่เอง อันนั้นจะเป็นลายสำหรับถัก2เส้น แต่อันนี้จะเป็นลายสำหรับทำขายเลยนะ อันนี้จะเป็น3เส้น แบบมันก็เอามาตัดเนี่ย ตัดมาจากหมวก แล้วเอาหมวกใบไหนของเรามาเนี่ย ตัดมาประมาณนี้ ไม่ต้องลึกจนสุด เพราะว่าเวลาถัก ครอบเนี่ย ลองถักดูแล้วมันไม่สวยค่ะ เอาประมาณนี้ ให้มันโค้งไปตามหมวกอย่างนี้ แล้วก็เนี่ยให้มันเหลือตรงนี้นิดนึง เราเอาแค่ประมาณตรงนี้ ความกว้างมันจากตรงนี้มาประมาณ2นิ้ว 2นิ้วกว่าๆ ป้าเคยวัดดู แล้วแผ่นนี้ก็มาจากขวดนม ป้าเคยทำให้ดูแล้ว ลองไปหาดูนะคะ คราวนี้เราก็จะเริ่มต้นจากสีแดง เริ่มต้นจากทำแคปก่อนนะ ก็จะใช้ไหมแบบเมื่อกี้นี่แหละ ป้าเอาไปม้วนมา ก็จะดึงจากตรงกลางมาเส้นหนึ่ง แล้วก็ด้านนอกเส้นหนึ่ง ก็เป็น2เส้น ใช้เข็มเบอร์5/0ค่ะ ขึ้นโซ่ไป18โซ่ค่ะ โซ่18 1 2 3 4 5 6 7 8ได้มา18โซ่แล้ว ทำ x ลงที่ โซ่ที่2เนี่ยนะคะ นับกลับมาโซ่ที่2ก็ทำ x ลงไป3ครั้ง 1 2 3 x ลงไป3ครั้ง จากนั้นช่องอื่นก็ x ไปอย่างละ1ค่ะ x รอบโซ่ไปเลย 1x 1x อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องแน่นนะคะ ไม่ต้องทำแน่น ทำให้มัน พอแค่ดึงพอผ่านมาสบายๆแบบนี้เลย ไม่ต้องทำแน่น เพราะว่าเดี๋ยว มันจะต้องมีพลาสติกเป็นแกนกลางอยู่แล้ว เราแค่ทำรอบพลาสติก เราไม่ต้องทำแน่นให้มันหนาแล้วก็แข็ง ถ้าทำแน่นน่ะ มันจะหนาแล้วก็แข็ง เปล่าประโยชน์นะคะ เราทำแบบพอบางๆ เหมือนเราถักตาข่ายคลุมพลาสติกอีกทีนึงประมาณนั้นแหละค่ะ ป้าถักมาถึงสุดแถวแล้วนะคะ พอสุดแถวแล้วเราก็ลงตรงมุมนี้อีก3ครั้งค่ะ 1 2 3 แล้วก็ถักกลับไปเหมือนเดิมค่ะ อีกรอบ เราจะทำตรงนี้ทั้งหมด10รอบของป้าจะทำ10รอบถึง11รอบนะ แล้วแต่ว่าแผ่นพลาสติกที่ป้าตัดมาน่ะ มันจะขนาดประมาณไหน ส่วนใหญ่ป้าจะทำประมาณ10รอบ ป้าก็จะเอาแผ่นเก่านี่แหละ ไปเป็นแบบวัดตัดแผ่นใหม่มาเรื่อยๆ ประมาณนี้มันจะพอดีนะคะ พอถักมาถึงตรงมุมนี้เห็นไหมคะ ถึงตรงมุมเสร็จเราก็ลงที่ x แรกเนี่ย x แรกที่เราขึ้นต้นไว้ แทงลงไป แล้วก็ 2 แล้วก็ 3 ครั้ง มันก็จะค่อยๆเลี้ยวมาเมื่อกี้ x แรกตรงนี้ใช่ไหม เราแทงตรงนี้ แทงตรงนี้ แทงตรงนี้ มันก็จะค่อยๆเลี้ยวโค้งมาเรื่อยๆ คราวนี้ครั้งต่อไปเราก็จะมาแทงตรง x เราดูที่วางงานลงก็ได้ ดูที่ตรงกลางให้มันตรงชิ้นงานตรงกลาง เราก็จะแทงตรงนี้3หลัก แล้วก็ถักมาเรื่อยๆ เนี่ย แล้วก็มาแทงตรงนี้3หลัก เอาให้ตรงกลางค่ะ แล้วก็ถักกลับไป แล้วก็มาแทงตรงนี้อีก3หลัก เอาให้ตรงกลางตลอดนะคะ ของทุกแถว เพราะว่าตัวที่เราจะต้องไปหุ้มเนี่ย เห็นไหม มันจะแหลมเฉพาะตรงปลาย เพราะฉะนั้นเราจะแทงเฉพาะตรงปลาย ตรงกลางนะคะ ป้าถักมาได้4แถวแล้วนะคะ โดยเพิ่มตรงปลายเห็นไหมคะ ป้าจะเพิ่มตรงนี้นะ เนี่ย ส่วนนี้แหละ 1 2 3 เนี่ย ป้าจะเพิ่มตรงนี้3หลัก แล้วก็มุมนี้3หลัก เพิ่มแค่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ก็จะได้4แถวนี้ได้ประมาณนี้แล้ว คราวนี้เราจะเพิ่ม V ลงไปตรงมุมนี้อีกนะคะ นี่ 1V นี่ 1V มุมนี้อีก 1V แล้วก็มุมนี้ 1V 4มุมนะคะ มองเห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้นะ 1มุม 1มุมเนี่ย กางงานออกแล้วก็เอา V ใส่ 1มุม 2มุม 3มุม 4มุม ไม่ต้องนับให้ยุ่งยากลำบากค่ะ กางออกแล้วก็เราก็จำไว้ว่าเราจะใส่ V ตรงนี้ 1มุม 2มุม 3มุม 4มุม ตรงส่วนตรงนี้เราก็ลง 3x เหมือนเดิมนะคะ 3x ที่มุมเหมือนเดิม V ก็คือ 2x ในช่องเดียวกันลง 2x ตรงนี้ แล้วนอกนั้นก็ x เดียว แล้วก็มาลง 2x ตรงนี้ แล้วก็ 3x แล้วก็ 2x แล้วนอกนั้นก็ x เดียว 2x อย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ จนรอบ ทำแค่รอบเดียวนะคะ รอบนี้แค่รอบเดียว เพราะพอเราถักมา4รอบแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะเริ่มงอเข้านิดนึงเราก็แค่กางมันออกเวลากางมันออกเราก็แค่เติม x เข้าไป 1x แค่นั้นเองค่ะ เนี่ยถึงตรงมุมเราก็เติม x เข้าไป 1x แล้วก็ไปต่อ เราไม่ต้องการให้ตรงนี้มันกางเยอะเราต้องการแค่เนี่ยส่วนนี้มันจะเป็นส่วนโค้งมุมตรงนี้ แค่นิดเดียวส่วนนี้แค่นิดเดียวส่วนที่เราต้องการให้เยอะก็คือส่วนแหลมๆนี้ ส่วนแหลมๆตรงนี้ค่ะที่เราเพิ่มมันจะอยู่ตรงนี้เลยที่เราเพิ่มทีละ3ทีละ3ทีละ 3x เนี่ยมันจะอยู่ตรงมุมค่ะ แล้วเราทำแบบ พอหลวมๆอย่างเงี้ยมันจะไม่งอแต่ถ้าใครที่ถักแน่นๆต้องคลายมือออกหน่อยนึงนะถ้าถักแน่นๆถ้าไม่คลายมือออกก็ต้องเพิ่ม x เข้าไปค่ะ จะเห็นว่า x 1ของป้าเนี่ยพอเอามาหุ้มงานแล้ว x มันจะกลางๆออกมันจะมีช่องนิดนึงเห็นไหมคะนิดนึงนิดนึงคือเราไม่ได้ถักแน่นจนเกินไปถ้าเราถักยิ่งแน่นเนี่ยแผ่นนี้จะยิ่งหนา เนี่ยดูความหนาของมันเพราะว่าเราต้องหุ้มทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกหุ้มเข้ามาอย่างนี้เลยมันจะหนาขึ้นโดยเปล่าประโยชน์นะคะเราก็ ถักให้มันพอแค่พอผ่านหัวเข็มหัวเบอร์5นี้ก็จะใหญ่ประมาณนึงแล้วเราก็ให้ดึงผ่านขึ้นมา แบบง่ายๆแบบนี้พอดีพอดี มีช่องนิดหน่อยถ้าดึงก็จะมีช่องนิดหน่อยพอเราไปหุ้มงานเนี่ยเราจะดึงออกมันจะมีช่องนิดนึงเห็นไหมคะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะป้าถักมาได้ถึงแถวที่7แล้วค่ะกำลังจะขึ้นแถวที่8มาแล้วนะคะขึ้นแถวที่8มาแล้วคราวนี้ตรงมุมที่เราเคยลง3ครั้งคราวนี้เราจะเพิ่มเป็น4ครั้งนะคะ8 9 10 3แถวค่ะ8 9 10 3แถวเพิ่มตรงมุมขึ้นเป็น4ครั้งเพื่อที่ว่ามันจะได้แหลมๆมาหุ้มตรงปลายเนี่ย ตรงปลายพลาสติกเราจะเป็นแหลมสามเหลี่ยมที่แหลมๆอย่างนี้มันจะได้หุ้มตรงนี้พอดีนะคะ3แถวก็จะอยู่ประมาณแถวๆนี้แหละ ก็ถัก x ธรรมดาส่วนอื่นก็ x ธรรมดาเลยค่ะ พอมาถึงตรงมุมนี้เราก็ลง4ครั้งค่ะจาก3เป็น4ครั้ง2 3 4ครบ4ครั้งก็ไปต่อเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปต่ออีกมุมหนึ่ง ถักมาเรื่อยๆจนถึงมุมนี้ก็ลง4ครั้งอีก3รอบก็เสร็จค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะป้าถักมาได้11แถวทั้งหมด11แถวนะคะ ตอนแรกว่าจะถัก10แถวพอลองไป สวมดูแล้วมันไม่พอดี ต้องถัก11แถว ดึงลอดเลยพอตอนจบแล้วก็เหลือไหมไว้ประมาณว่า ให้เย็บ ให้เหลือยาวนิดนึงนะคะเอาไว้เย็บ ติดกับหมวกด้วยแล้วก็เย็บแคปเข้าไปด้วย ก็จะได้ชิ้นประมาณนี้นะคะเป็นแบบนี้มีแหลมๆตรงปลายนิดนึงคราวนี้เวลาเย็บ เราก็ เอาตรงปลายเนี่ยวางเข้าไปค่ะเชือกเส้นหนึ่งเนี่ยที่เราเหลือไว้2เส้นเส้นหนึ่งเราร้อยเข็มเลยค่ะแล้วก็มาเย็บ จับไว้ก่อนก็ค่อยๆเย็บไปทีละหลักค่ะ บางคนถ้าใครถนัดถักเอาจะถักเอาก็ได้นะคะถักมาทีละหลักทีละหลักแต่ป้าว่าเวลาถักไปเข็มมันแทงลงไปแล้วมันไปชนเส้นชนแผ่นพลาสติกอะค่ะมันถักยากป้าลองแล้วป้าก็เลยว่าแบบนี้ง่ายกว่า สอยสอยสอยเลยง่ายกว่าแล้วก็ค่อยๆเอามือจับบีบลงมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ บีบมือเลื่อนเลื่อนลงมาเรื่อยๆแล้วก็เย็บเรื่อยๆเนี่ยค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็เสร็จค่ะใจเย็นๆ เมื่อวานนี้ได้ดูข่าวไหมเขาเปิดให้ลงทะเบียนรับเงิน ของไทยชนะหรืออะไรน่ะนะค่ะของรัฐบาลน่ะ ให้คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเฉพาะคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนมารับเงินได้มาลงทะเบียน ออกข่าว มืดฟ้ามัวดินเลยจ้า ผู้เฒ่าผู้แก่ ลุงป้าน้าอาอยู่นำบ้านนำหยัง เปิดเผยตัวออกมาเยอะมากล้น เกินความคาดหมาย นายกก็สิรู้แล้วติ ว่าเรา เฮ็ด บ่ครบถ้วน ไม่ถึงผู้ที่เดือดร้อนจริงๆผู้เฒ่าผู้แก่นำบ้าน เยอะนะ ใครจะไปมีสมาร์ทโฟนทุกคน ตายายอยู่นำบ้านเขาไม่มีหรอกค่ะเขาก็อยู่ไปวันๆใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แบบลุงเอาแค่ลุงกับป้ามีแต่ใช้ไม่เป็น <laughs> มีโทรศัพท์ มีไว้โทรซื่อๆใส่อีหยังก็บ่เป็นนำเขา เขาแจกกันมากี่รอบแล้วเนี่ยคนละครึ่งอะไรเนี่ยไม่ได้นำเขาสักทีทำไม่เป็น มีโทรศัพท์วางไว้เฉยๆทีนี้บ้านป้าก็มีลุงมีป้าแล้วก็มีลูกสาว2คนเนาะลูกคนหนึ่งอะทำได้อีกคนหนึ่งมันก็ไม่ทำมันขี้เกียจมันเรียนเนาะมันเรียนหนักอยู่ มันก็ยุ่งอยู่แต่เรื่องเรียนก็ไม่ได้สนใจแต่อีกคนหนึ่งอะเรียนจบแล้วตกงานอยู่ <laughs> ตกงานอยู่มันก็เลย กดกดกดดูมันทำได้ แล้วแม่ได้แล้วนะ ลำบากอย่างก็กินใส่เงินแม่อยู่ทุกมื้อ หนูตกงานไงว่าซั่นว่า เอาตกงาน ตกงานก็ลำบากเนาะ เอาลำบากก็ลำบาก แต่ลุงกับป้านะไม่เอา แบบทำไม่เป็นด้วย แล้วก็เห็นลุงแกบอกว่า จะอย่าไปกันสิทธิ์ผู้อื่น เราช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ เราพอมีพออยู่พอกิน ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ให้คนที่เขาเดือดร้อน เขาได้รับสิทธิ์นั้น ลาวว่าจั่งซี้ ก็เลยโอเคไปกับแกแหละ เทิงเฮ็ดบ่เป็นนำละ ข้ออ้างมั้ง ลาวเฮ็ดบ่เป็น ลาวเลยอ้างจั่งซี้ <laughs> ก็เลยบ่ได้เงินนำเพิ่น ไม่ได้สักรอบ ทีนี้เมื่อวานดูข่าวอะแหละ ก็เลย โอ้ย แก่ๆ ก็ไปออกมาจากบ้านน่ะนะ อยู่แต่ตามบ้านใช่ไหม พอเขาบอกว่ามีสิทธิ์ให้มาเอาบัตรประชาชนมารับรองสิทธิ์ เพื่อจะได้รับเงินช่วยเหลือ พากันออกมาตั๊วฮะเนี่ย เหมารถเหมาลากันมา เยอะแยะมืดฟ้ามัวดิน สิ่งที่เราไม่เคยเห็น บ่รู้บ่เห็น เพราะว่าแจกทางอินเทอร์เน็ตไง แจกทางสมาร์ทโฟน ทางมือถือ ระบบทุกอย่าง ต้องคนทำเป็นถึงจะทำได้นั่นนะ มันก็มีคนเดือดร้อนจริงๆ ที่ทำเป็นเขาก็ได้ไปแล้วส่วนหนึ่ง แต่คนที่เดือดร้อนจริงๆ แล้วทำไม่เป็นนี่แหละ ได้เห็นกันเมื่อวาน นายกก็สิเห็นละติ เดี๋ยวลาวก็สิหาทางซ่อยเองดอก ก็ใจเย็นๆ รอๆ ไป เนี่ย เย็บมาถึงมุมก็จะเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยนะ ก็มัดเก็บปลาย แล้วเราก็ซ่อนปลายไว้ข้างใน คราวนี้วิดีโอนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปต่อวิดีโอหน้า ทีนี้วิดีโอหน้าก็กดใต้คลิปนี้เลยนะคะ มันจะมีลิงก์ ป้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ มันจะได้ง่าย เพราะว่าบางคนหาไม่เจอ ไม่ใช่บางคนอะ หลายคนเลย ทักมาหาป้า ทักไลน์มา ก็บอกว่าป้าหนูหาคลิปป้าไม่เจอ ก็เดี๋ยวป้าจะพยายามทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปต่างๆ ที่ป้าออกมานะคะ ถ้าออกคลิปใหม่ก็จะเอาคลิปเก่ามาทิ้งไว้ใต้คลิป พอดูคลิปนี้เสร็จก็คลิกลิงก์ดูคลิปต่อไปข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ เนี่ยป้าก็จะถักตัวหมวกนี่แหละใต้คลิปนี้ วันนี้ก็จะได้แค่แคปนี่แหละ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ